วันนี้เจอกับช่องผมเหมือนเดิมครับหนานซิ่งหนุ่มเหนือ Channel ครับวันนี้ ร้านเดิมเจ้าเก่าเวลาเดิมครับชายน้อยโตเต้หนุ่มบ้านดอนครับ นี่ครับสดน้ำแข็งลวกปากนะบา
ลวกปากหรือเปล่า
เหมาะครับ ใครเจอ FC เจอหนุ่มบ้านดอนที่ไหนบอกนะครับบาเต้เขาจะกลับไปเอวบ้านไม่ได้ครับสิ้นเดือนนี้ป่ะครับ
เดือนนี้
ครับบ้านไหนกินลาบกินเองกันโอเคนะครับพม่าน้ำฮ้อนลวกปากครับวันนี้ครับ <laughs> กินรีบไป นี่ ชายน้อยครับ ชายน้อยแต่มันน้อยๆยังชื่อชายนะครับ นี่ นี่ครับ
ตามมา ที่หมูกินแล้วบ่เนี่ย จบเลย จะลวกนะ
ไปเรื่อยๆครับเอาครับแค่เมื่อกี้ลวกปาก <laughs> เอาถ้วยหองเลยครับ เอามึงเอามึง <laughs> เอามา เอาแล้วครับ ปะเต้ร้อนดอนล่อใส่จุ๊ครับนี่ครับกินดึบเลยครับเด้งๆเลยครับนี่
โอ้หมดแล้วว่ะข้าวเหนียว
เขาเดี๋ยวคุณชายน้อยนะครับ ครับพม่าล้อมักพม่ามักกินครับ นี่ครับ ผักมาต้องครับ เดี๋ยวต้องจะเสียสารคามบอก ไม่สดบอกครับพม่าไม่สดบอก กินพริกนะครับกินพริกนะครับเอาพริกสักเม็ดนะครับ
บ่
พริกเบาครับ
ลูกโดดไม่เอา ลูกโดดมันจะให้กินได้ กินได้เนี่ย
อยู่กับน้องๆมันก็สนุกเฮฮาไปครับ นี่ครับ เต้หนุ่มบ้านดอนแบบผมจะกินนะครับกินดิบกินดีแล้วกันครับ
หลายอย่างแล้วแต่ว่า
มาล่อ
ครับงด ชายน้อยเข้าห่อที่สองนะครับเนี่ยบัดนี้บอกไหวก้าถึงว่าลูกพี่มันละไปนี่ครับ เราไปเป็นภาระผมเลย
ลูกพี่เอาไปอยู่นะ
ลูกพี่เอาไปอยู่ครับ งดลาบครับชายน้อย คนน้อยหน้าครับโอ้ล่อใส่จุเลยครับนี่ครับ เรื่องกินเรื่องกู้ ใช้สู้ตายครับเรื่องการเรื่องงานใช้มาสู้ครับเนี่ยเรื่องรับเรื่องรู้ใช้สู้ตายครับ อ๋อ ปเต้เป็นยังไงครับรสชาติอาหารวันนี้
ยอด
ชายน้อยเป็นไงบ้างครับ
โอ้ลามกะ
ล้ำป่ะครับ
เหมาะดี
ลำเต้ยเด้อลำเต้ยนี่ครับเอามาครับ
ลำเงา
กินนี้เสร็จต้องเอาน้ำฮ้อนลวกคอหน่อยครับ
มันติดกันนะเนี่ย
ครับ
เปิดแล้วมันสูงนะ
นี่ครับ
ต้องเอาใจดีกว่า
นี่ครับวิธีกินของคนพม่าครับผมแบบคนไทยนะครับ อ๋อใช่น้อยไอเอาได้แล้วเอาพอได้แล้วครับปเต้ครับ
เอาคลิปจนจะอิ่มแล้ว
เอาเลยครับ
เอาเอาเอา
ครับ
ช้อน
โอ้มือมาตันใจแล้วครับหนุ่มบ้านดอนครับ
เอาแต่งเลือดๆนี่
โอ้ทอดเลือดๆครับ โอ้ เหมาะครับเป็นไงครับ เต็มเสียงคำครับ นี่ครับรอเอ็นแล้วครับใจน้อย อ๋อ อ๋อครับ โอ้โหเต็มท้องเขาลงเลยครับ โอ้เหมาะครับโอเคครับ EP นี้ไม่เยอะครับเดี๋ยวกินข้าวกับน้องมันกันครับสวัสดีครับผมครับ